Hello, my name is Supachot Somabut, number twelve. Vision วิสัยทัศน์ Heritage มรดก Sustainable Sustainable ความยั่งยืน Challenge ความท้าทาย ปัญหา Model ต้นแบบ แบบอย่าง Goal เป้าหมาย Growth การเติบโต การพัฒนา Teamwork การทำงานเป็นทีม <clears throat> Preserve อนุรักษ์ สงวนรักษา Protect ปกป้อง คุ้มครอง Transform แลกเปลี่ยน ปฏิรูป Look after ดูแล เอาใจใส่ Focus on มุ่งเน้นไปที่ Boost กระตุ้น ส่งเสริม Involve เกี่ยวข้อง Ensure ทำให้มั่นใจ รับประกัน Benefit from ได้รับประโยชน์จาก Unique เป็นเอกลักษณ์ Charming มีเสน่ห์ น่าหลงใหล Precious ล้ำค่า มีคุณค่า Local ท้องถิ่น พื้นเมือง Public สาธารณะ Clear ชัดเจน Community ชุมชน Resident ผู้อยู่อาศัย Treasure ของล้ำค่า Treasure ของล้ำค่า สมบัติ Attraction สิ่งดึงดูดใจ Character ลักษณะ คุณสมบัติ Charm เสน่ห์ Participation การมีส่วนร่วม Quality of Life คุณภาพชีวิต Economy เศรษฐกิจ Losing in Soul การสูญเสียจิตวิญญาณ Come Alive with Come Alive with สิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตชีวาขึ้นมา มีสิ่ง <coughs> Come Alive with สิ่ง Come Alive with มีชีวิตชีวาขึ้นมา Bright Future อนาคตที่สดใส Thank you, teacher.